สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะเราจะมาทำแบบทดสอบ Final Exam หรือแบบประมวลความรู้ทั้งรายวิชากันนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนเนี่ยได้ทำการเรียนรู้วิธีการใส่แบบทดสอบประจำหน่วยไปแล้ว แต่คลิปนี้เนี่ยจะเป็นการนำข้อสอบทั้งหมดที่ทุกคนได้ทำไว้ในแต่ละหน่วยเนี่ยมาสร้างเป็นแบบทดสอบประมวลความรู้หรือ Final Exam กันนะครับ วิธีการเลยนะครับ คลิกไปที่เมนูคำว่าเพิ่มกิจกรรมหรือแหล่งข้อมูลครับ แล้วมาที่เมนูเดิมเลยนะครับ แบบทดสอบ ถ้าใครไม่มีก็ไปกดคลิกคำว่าทั้งหมดก่อนนะครับตัวนี้ แล้วค่อยกลับมากดคลิกตรงคำว่าแบบทดสอบครับ ในหัวข้อชื่อให้พิมพ์คำว่า แบบ ทดสอบประมวล แบบทดสอบประมวลความรู้แบบนี้เลย ในเมนูคำนำก็ให้เว้นไว้นะครับ ต่อมาในเมนูกำหนดเวลาเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไร คะแนนที่ได้ครับขึ้นอยู่กับเราแล้วนะครับ ว่าแบบทดสอบของเราจะมีกี่ข้อนะครับ อย่างของผมตอนนี้ผมต้องการทำแบบทดสอบประมวลความรู้เนี่ยยี่สิบ ข้อ ดังนั้นเนี่ยเกณฑ์การผ่านต้องได้ทั้งหมด สิบสี่ คะแนน คือผู้เรียนเนี่ยจะต้องสอบแล้วได้ สิบสี่ คะแนน ถึงจะผ่านแบบประเมินตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านให้มี สิบ ข้อก็อาจจะเป็น เจ็ด คะแนน ถ้าเกิดท่านมี สามสิบ ข้อก็ต้องเป็น ยี่สิบเอ็ด คะแนนตรงนี้ สัดส่วนแล้วแต่ท่านจะกำหนดเองครับ จำนวนครั้งที่ให้ตอบแบบไม่จำกัดเหมือนเดิมนะครับ วิธีการตัดเกรดก็แบบคะแนนสูงสุด ต่อมาครับในเมนูรูปแบบ ทุกคำถามเหมือนเดิมเลยนะครับ การกระทำของคำถามนะครับ ผมเลือกเป็นการสลับ choice เหมือนเดิม Review Option ครับ ยังคงติ๊กเหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้โชว์เฉพาะคะแนนเท่านั้นนะครับ ไม่โชว์ส่วนอื่นเลยนะครับ เพื่อที่จะป้องกันผู้เรียนเนี่ยทำการ capture หน้าจอไปบอกต่อกันนั่นเองครับ ในเมนูการแสดงผลครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็นเหมือนเดิมครับ เป็นรูปขนาดเล็ก ต่อมาในเมนูการตั้งค่าโมดูลปกติครับ ให้เลือกเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับ ในเมนู Completion Condition เหมือนเดิมนะครับ สำคัญมากๆ เลือก Add Requirement ตรงนี้เลือกเป็นคำว่า Receive Grade แล้วก็ Passing Grade ครับ หมายถึงว่าผู้เรียนจะต้องมีเกรด แล้วก็ผ่านในเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งเกณฑ์ที่กำหนดก็คือ สิบสี่ คะแนน หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนข้อสอบทั้งหมดนั่นเองครับ เมื่อทำการตั้งค่าทุกอย่างเสร็จหมดแล้วครับ กดคลิกปุ่มคำว่าบันทึกและแสดงผลได้เลยครับ ตรงนี้เขาจะแจ้งว่าห้ามเกิน สิบ นะครับ เราใส่เลข สิบ ไปก่อน แล้วเราค่อยกลับมาปรับใหม่ได้นะครับ สิบ ไปก่อน เพราะว่าระบบถูกฟิกไว้ที่ สิบ คะแนนตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ตรงหัวข้อคะแนนเต็มนะครับ ตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ คะแนนครับ จากนั้นก็กดปุ่มบันทึกเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาที่เมนูคำว่าเพิ่มเพื่อทำการเพิ่มข้อคำถามเข้าไปครับ ซึ่งการเพิ่มตรงนี้นะครับจะแตกต่างจากการเพิ่มข้อสอบของ Unit Test เพราะว่าเราจะไปเอาข้อสอบแต่ละ Unit แต่ละบทมา Random ในการสอบนั่นเองครับ กดคลิกไปที่เมนูเพิ่มหนึ่งครั้งนะครับ เลือกคำว่าคำถามแบบสุ่มเหมือนเดิมครับ ในรายวิชาของผมเองเนี่ยมีทั้งหมด ห้า บท ข้อสอบทั้งหมดจะถูก random ออกไปสอบของผม ยี่สิบ ข้อเป็นข้อสอบประมวลความรู้ บทละ สี่ ข้อ ผมก็คลิกบทที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ กดเลือกไปที่เมนูคำว่า apply filter ครับ ก็จะมีข้อสอบทั้ง ยี่สิบ ข้อในบทที่ หนึ่ง มาให้นะครับ ผมจะทำการ random มาแค่ สี่ ข้อครับ เพราะจะได้เอาข้อสอบ สี่ ข้อนี้ random จากตรงนี้ไปใช้ในการทำข้อสอบประมวลความรู้ครับ เลือกคำว่า สี่ แล้วก็กดคำว่าเพิ่มคำถามแบบสุ่มครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้คำถามของบทที่ หนึ่ง มาแล้วเนี่ย สี่ ข้อ ผมก็ไปที่เมนูเพิ่มเหมือนเดิมนะครับ และเพิ่มคำถามแบบสุ่มเหมือนเดิมครับ เลือกเป็นบทที่ สอง กด apply filter ตรงนี้เป็นอีก สี่ ข้อครับ แบบสุ่ม เขาก็จะรวมให้แบบนี้ แล้วกดเพิ่มเหมือนเดิมครับ สุ่ม จากบทที่ สอง ก็เป็นบทที่ สาม ครับ apply filter เลือกเป็น สี่ ข้อ แล้วกดเพิ่มแบบสุ่มครับ มาแล้วครับ แล้วก็กดเพิ่มเหมือนเดิมครับ คำถามแบบสุ่ม ตรงนี้เลือกเป็นบทที่ สี่ ครับ apply filter เลือกตรงนี้เป็น สี่ ครับ เพิ่ม ทำแบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับ ห้า apply filter เลือกเป็น สี่ ผมก็จะได้ข้อสอบทั้งหมด ยี่สิบ ข้อแล้วเห็นไหมครับ โดยดึงมาจากบทที่ ห้า บทที่ สี่ บทที่ สาม แล้วก็บทที่ สอง บทที่ หนึ่ง ตามนี้เลย อยู่ที่เราจะเลือกใช้งานนะครับ แต่สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นภาพว่าถ้าเราเลือกผิดเมื่อสักครู่เนี่ยผมลองเลือกผิดดูเนาะ จะเห็นภาพว่าตั้งแต่ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า มันรวมกันอยู่ในหน้าที่ หนึ่ง เห็นไหมครับ พอข้อที่ หก ก็เป็นหน้าที่ สอง ข้อที่ เจ็ด เป็นหน้าที่ สาม นะครับ การแสดงผลแบบนี้หมายความว่าในหน้าที่ หนึ่ง เนี่ยจะแสดงข้อสอบทั้งหมด ห้า ข้อ พอไปในหน้าที่ สอง แสดงข้อเดียว หน้า สาม แสดงข้อเดียว ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการจะให้เขาแสดงผลอย่างไรนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าให้แสดงผลหน้าละ หนึ่ง ข้อนะครับ ถ้าของใครทำแล้วเป็นแบบนี้นะครับ กดคลิกตรงนี้ครับ นี่เพื่อกระจายหน้ามันออกไปนะครับ จะได้ หนึ่ง หน้าต่อข้อสอบ หนึ่ง ข้อนะครับ เมื่อตั้งครบแล้วตรงนี้อย่าลืมครับ ติ๊กคำว่าสลับคำถามครับ เสร็จแล้วกดคลิกคำว่าบันทึกได้เลยครับ เมื่อตรงนี้ตั้งค่าเสร็จแล้วนะ กลับมาที่รายวิชาของเรานะครับ มาดูข้างล่างครับ มาแล้วครับแบบประมวลความรู้ แต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยเรายังไม่ได้ทำการกำหนดคะแนนผ่านเลยเนาะ ก็มาที่เมนูจุดสามจุดนะครับ เลือกคำว่าแก้ไขการตั้งค่า หัวข้อ Grade to Pass ต้องปรับเป็น สิบสี่ นะครับ เพราะว่าวิชาของเราเนี่ยเราจะให้ผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ก็คือจาก ยี่สิบ ข้อต้องผ่าน สิบสี่ คะแนนครับ ตั้งค่าตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็กลับมาข้างล่างครับ คลิกคำว่าบันทึกและแสดงผลครับ เรียบร้อยครับ ถ้าขึ้นคำว่า Grade to Pass สิบสี่ จาก ยี่สิบ แบบนี้ถือว่าถูกต้องแล้วครับ เราก็จะได้แบบทดสอบประมวลความรู้ช่วงท้ายครบทั้งหมดโดยการไปดึงข้อสอบจากหน่วยที่ หนึ่ง จนถึงหน่วยที่ ห้า มานั่นเองครับผม และนี่นะครับก็คือวิธีการทำ Final Exam โดยการดึงข้อสอบจากแต่ละหน่วยมานั่นเองครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ